อ่ะ
อืมครับ
มาถึงข่าวยักษ์รวมตัวกันไหม
เออครับอะไรอ่ะ
อืม ทรูกับ ดีแทค
โอ
เขารวม้กันแล้วนะคะ
มีมีข่าวมานานพอสมควรแล้วนะเป็นจริงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นจริงแล้วเรียบร้อยนี่ไม่จริงได้ยังไงตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ
ครับ
เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือซี
อา ครับ
พี และกลุ่มเทเลนอร์ประกาศร่วมมือรวมกิจการกับบมจ.
เออครับ
ทรู Corporation หรือว่า ทรู ที่เรารู้จักกันนะคะ
อืมครับ
ตอนนี้ ทรู กับ ดีแทค รวมกันแล้ว แล้วคนที่ใช้ ทรู กับดีแทคจะต้องทำอย่างไรหรือเปล่าไม่ต้องค่ะ
เออ
ยังดำเนินการปกตินะคะ ทั้งทรูทั้ง
ครับ
ดีแทค ตอนนี้เขาศึกษาและพิจารณาการปรับโครงสร้างกันในครั้งนี้ก่อน
อืม
ธุรกิจของ ทรู และ ดีแทค ยังเหมือนเดิมทุกทุกอย่างค่ะแต่ละบริษัทก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
ครับ เออ
แต่เครือ ซี พี และกลุ่มเทเลนอร์นั้นเขาจะไปเปิดบริษัทใหม่ เดี๋ยวเขาจะถือหุ้นเท่าๆกันเลยค่ะ
เออครับ
และ ทรู กับ ดีแทค ก็ยังดำเนินการตามเงื่อนไขทุกอย่างหวังอย่างเดียวว่า
อื มครับ
รวมกันแล้วมันจะดีขึ้นค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าตอนนี้การแข่งขันของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมมันเปลี่ยนแปลงเร็ว ถ้ารวมกันแล้วรอดรวมกันแล้วอยู่แล้วยิ่งใหญ่อันนี้รวมกันดีกว่านะคะ
เออ ครับ อืม
เดี๋ยวเขาจะ พัฒนาหลายอย่างมีทั้งการสร้าง
ครับ
digital ecosystem แล้วก็กองทุนสตาร์ทอัพเป็นเรื่องราวในอนาคตของเขาตอนนี้ใครถือหุ้นอยู่จับตาดูให้ดีๆนะคะว่า
เออ อ๋อครับ อื ม
รวมตัวกันแล้วจะเป็นอย่างไร
ครับ
โอ้ยมูลค่ากองทุนที่เขาจะก่อตั้งของบริษัทใหม่นี้ประมาณ
เออครับ เท่าไรล่ะครับ
ร้อยถึงสองร้อย ล้านดอลลาร์จะสนับสนุนแพลตฟอร์มใหม่ๆที่เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อประโยชน์กับผู้บริโภคในประเทศไทย
อื มครับ เออ เออครับ
แล้วก็หวังว่าโน่นมันจะโด่งดังก้าวไกลไปในระดับโลกกันไปเลยนะคะ
โอ้ครับนี่นะอ้าวยักษ์ใหญ่นะครับเขาจับมือกันเพราะว่าตอนนี้ โลกมันหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโลก
ค่ะ อา
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง